สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ของรางวัลซีซั่นใหม่ซีซั่นสอง Mexico เจ็ดสิบ มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยังคงเข้าธีม World Tour เหมือนเดิมนะครับ คล้ายๆกับซีซั่นหนึ่งนะซีซั่นนี้นะครับ มีการ์ดดีๆแจ่มๆมาแจกกันเพียบเลยนะนำทีมมาโดยโรดิโก้ซูเปอร์สตาร์จากเรอัลมาดริดจัด แปดสิบแปด และนักเตะการ์ดไอคอน World Tour Silver Superstar ของซีซั่นสองเนี่ยก็มาด้วยนะนำทีมมาโดย The King เปเล่ฟางเบเคนบาวเวอร์วันนี้เดี๋ยวมี quest มาให้ทำกันเดี๋ยวผมพาไปดูให้หมดเลยนะ ใครที่เป็นสายชอบเล่นทัวร์นาเมนต์ของ World Tour Silver เนี่ยตรงนี้ที่จัดนักเตะการ์ด Silver ล้วนไปเนี่ยนักเตะพวกนี้เพื่อนๆสามารถที่จะทำ quest เก็บเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะมีทัวร์นาเมนต์มาคล้ายๆกับซีซั่นหนึ่งที่เพื่อนๆไปเล่นกันมาแล้วก็มีแพ็คแจกค่อนข้างเยอะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับถ้าพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวไปดูเรื่องราวของคลิปวันนี้กันเลย Let's go FUT Cheap Coins จำหน่าย coin ในเกม FC 26 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่โซน พิเศษแจ้งกับทางร้านว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าแถม coin เพิ่มให้อีก กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับซีซั่นนี้ก็จะมีเหมือนเดิมนะครับ จะมีทั้งหมด สี่สิบ เลเวลนะ เพื่อนๆที่เล่นปกติโดยที่เราไม่ได้เติม season pass เนี่ยเวลาเราเก็บเลเวลที่จะเป็น XP สีม่วงตรงนี้มา หนึ่งพัน XP เท่ากับหนึ่งเลเวลนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ของรางวัลเฉพาะทางด้านซ้ายอย่างเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับตรงที่เป็นพรีเมียมแบบนี้เพื่อนๆต้องเติมพรีเมียม season pass เท่านั้นนะครับวิธีการกดก็ให้กด X ตรงนี้มาก็ได้ครับหรือจะกดสามเหลี่ยมมาตรงนี้ก็จะใช้ ห้าแสน coin หรือ หนึ่งพัน FC point เท่านั้นนะครับแต่ถ้าผมแนะนำกับเพื่อนๆว่าไม่ควรเอา coin มาทำเลยนะเพราะมันไม่คุ้มเลย ถ้าเพื่อนๆอยากเติมจริงๆก็เติมเป็น FIFA Point ตรงนี้จะคุ้มกว่า ก็จะประมาณไม่เกิน สี่ร้อย บาทนะครับสำหรับ หนึ่งพัน FC Point นะจริงๆน่าจะไม่ถึงนะมั้งสำหรับปีนี้มันจะถูกกว่าเดิมหน่อยนึงก็ไปจัดกันได้นะครับเพื่อนๆนะถ้าเกิดเราเติมไปปุ๊บอันนี้เราก็ไม่ได้ของรางวัลเลยนะแล้ว XP พวกนี้เพื่อนๆก็ต้องทำ quest เก็บไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันอยู่อีกตั้งประมาณเดือนหนึ่งเนาะเนี่ยยี่สิบเจ็ด วันนะครับ quest ก็จะค่อยๆมาทุกเทศกาลอย่างคืนนี้ที่จะเข้า promo Ultimate Scream Team สอง ก็คงจะมี quest มาให้ทำเก็บกันอีกเพียบแล้วค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับในกรณีนี้ก็จะเติมหรือไม่เติมก็ได้นะแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยถ้าเกิดเติมไปปุ๊บพอผ่านหนึ่งเวลเนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลเลเวลละสองอย่างได้ทั้งอันซ้ายที่เป็นแบบปกติ แล้วก็เป็นแบบได้อันขวาด้วยนะครับเดี๋ยวเราไล่ดูทีเลเวลนะแล้วก็ดูตรงที่เป็นแบบพรีเมียมด้วยว่าได้อะไรนะครับเวลหนึ่งนี่ก็ไม่มีอะไรนะแพ็คธรรมดานะครับแล้วก็ถ้าเติมเนี่ยก็จะเป็นเจ็ดสิบห้าคูณสิบแลโกนะจริงๆแพ็คมันก็คงดีขึ้นแหละเพราะว่ามันเข้าซีซั่นสองแล้วนะครับพวกนักเตะการ์ดไอคอนพวกนี้ก็จะไปอยู่ในโหมด career mode หรือโหมด player mode ด้านนอกนะถ้ามันขึ้นมาตรงนี้นะครับอืมตรงนี้เหมือนจะมี พี พี ที่จะได้แพ็คเตะการ์ดไอคอนเป็นตัว loan นะริวาโดกับฮูโก้ซานเชสนะครับมาเลเวลสามพวก coin พวกนี้ก็ไม่ใช่ coin ในเกมนะครับจะเป็น coin ในโหมดคลับที่เป็นโหมด สิบเอ็ด สิบเอ็ด ข้างนอกนะครับสำหรับตรงนี้นะอันนี้ก็เหมือนกันไม่มีอะไรนะเป็นพวกไอคอนจะมีคาราเกอร์เคสโบไว้ในโหมดต่างๆนะครับตรงนี้ที่เลเวลห้าแบบฟรีก็จะมีโอ้ริวาโดเหมือนกันอ๋อเท่ากับว่าอันเนี้ยถ้าใครเติมพรีเมียมไว้ได้แต่เวลสองเลยแต่ถ้ามาถึงเวลห้าเนี่ยแบบฟรีเนี่ยก็จะได้ตัว loan ริวาโดกับซานเชสเหมือนกันนะครับอ่ามาดูนักเตะกันดีกว่าที่ผมจะสนใจมากกว่านะครับเลเวลห้าแบบพรีเมียมมีอาราโฮแบ็คขวาของทีมบอร์นมัธนะ ว้าว น่าสนใจเลย skill สาม weak สาม trait ดีด้วยนะครับ มี intercept slide tackle ping pass relentless pace แปดสิบแปด stat โดยรวมดีมากๆ low full back double สอง พัดด้วยวันนี้ผมว่าของดีแน่นอนเลยนะครับสำหรับจูเลียอาราโฮของบอลมา ถ้าใครเติมพรีเมียมก็อย่าลืมเอาไปเล่นกันนะเวลห้าก็ไม่มีอะไรครับ ตรงนี้ก็เป็นของในโหมดคลับเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะสำหรับโหมดคลับเหมือนกันข้างนอกนะครับเวลหกตรงนี้แพ็คฟรีเนี่ยผมขอกดดูหน่อยซิมีอะไร เจ็ดสิบแปด การันตีนักเตะบราซิลซะด้วยเวลเจ็ดเป็น แปดสิบคูณสองแบบขายได้นะครับ แบบพรีเมียม มาที่เลเวลแปดก็จะมีเพิ่ม role ให้กับนักเตะตำแหน่ง ซี เอ็ม นะครับ ตรงนี้นะ ต่อมาก็มาที่เลเวลแปดตรงพรีเมียมก็เป็นชุดเท่ๆเฉยๆนะครับ โอ้โห มันไม่ค่อยมีแพ็คเยอะเลยเนาะเวลเก้าก็มีเป็นแคปเดวิล่านะครับแล้วก็โอ้โหพรีเมียมตรงนี้ก็เป็นของหมวดคลับข้างนอกหมดเลยเนาะเราเติมแล้วก็อยากได้ของใน Ultimate Team นะเลเวลสิบแบบฟรีนะครับ มีควันโชเนสนะครับ คนนี้จะเป็นกองหน้าของลีกซาอุวิ่ง เก้าสิบสอง นะครับเดี๋ยวเราดูกันหน่อยสิ ตัวนี้ไม่รู้จะมีใครใช้หรือเปล่านะ มีลาผิดโอ้ตัวนี้ไม่ดีเท่าไหร่เลยครับเพื่อนๆอันนี้เอาไปย่อยดีกว่านะสำหรับตัวนี้ผมเฉยๆมากๆเลยครับเลเวลสิบแบบพรีเมียมมีเพิ่ม playstyle trickster เงินนะครับอืมก็ไป add เพิ่มได้เวลาจะ evo นักเตะนะเลเวลสิบเอ็ดอันนี้มีแพ็คอะไรเอ่ย แปดสิบเอ็ดคูณสองนะครับ แบบฟรีพรีเมียมได้ลามิเลสนะครับ ไปเล่นในโหมด career mode นะเลเวลสิบสอง แบบฟรีก็ โอ้โห แคมปอสตรงนี้นะครับไม่ได้สำคัญเลย นี่แต่ถ้าเพื่อนๆเติม premium season pass เนี่ยมันจะชอบมี เอ็กซ์ พี Boost ให้ ตรงนี้ก็คือ สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ พี แจกฟรีเมื่อเพื่อนๆถึงเลเวลสิบสอง พอได้ปุ๊บมันก็จะ boost ขึ้นไปประมาณสองเวลครึ่งได้อีกด้วยนะครับ คนที่เติมเนี่ยก็จะเก็บเวลเร็วกว่าคนที่ไม่ได้เติมนะครับ เพราะมันจะมี boost แจกแบบนี้แหละเลเวลสิบสาม มีแพ็คอยู่นะครับ แปดสิบคูณสอง ที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรนะครับพรีเมียมก็จะเป็น แปดสิบคูณสาม นะครับเวลสิบสี่ มีแจซินโยลิเบอรี่ไปเข้า career mode ด้วยนะครับนี้ก็ไม่มีอะไรหมดคลับเหมือนกันนะครับเงาเงาเลยอ่ามาดูนักเตะดีกว่าเวลสิบห้า ตัวฟรีจะเป็นชาคาเน่กองหลังสูงเท่าไหร่ หก ฟุต อุ้ยเนี่ยจะเล่นได้นะอู trait ดีซะด้วย intercept จิ้งจอก butcher นะทีมลียงหญิงนะ แต่เอาจริงๆนะถ้าถึงซีซั่นสองตรงนี้สัตแปดสิบห้าถ้าแต่แบบนี้ก็ยังไม่ได้ตึงเท่าไหร่นะครับพูดตรงๆ เพราะว่าตัวทองมาขึ้นยอดซาลิบาอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้แพงแล้วนะครับตัวนี้จะเฉยๆนิดนึงนะ แต่ก็ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้ครับอ่าส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นวาสเกสนะครับกองหลังของทีมเจนัววันนี้สูงเท่าไหร่เอ่ยหกฟุตหนึ่ง สอง สามอุ้ยแอลเดอร์ฟอร์ trait ทองนะ trait defense สี่อัน butcher ด้วย ตัวนี้ก็น่าสนใจแต่ pace เจ็ดสิบแปดนี้จะพอหรือเปล่าอ่ะอ่าก็ผมว่าเป็นตัวใช้งานละกัน แต่ว่าอาจจะไม่ได้โหดมากนะครับ ก็ใช้ได้นะสำหรับเพื่อนๆที่เติม premium season pass ด้วยสิบห้านะครับ แปดสิบเอ็ดคูณสามแบบพรีเมียมก็ได้เป็นแพ็ค แปดสิบเอ็ดคูณสองบราซิลแบบขายได้ด้วยการันตีว่าจะได้ตัวบราซิล แต่ถามว่ามันการันตีบราซิลอย่างนี้จะมีผลอะไรกับตอนที่เรา ไปถึงไหมเหรอผมว่าไม่ค่อยนะ เพราะว่าตัว promo มันก็ไม่ใช่บราซิลล้วนอยู่แล้วอะสมมุติเป็น promo ต่อจากนี้จะเป็น promo Road to Knockout หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่บราซิลทั้ง promo เนาะมันก็โอกาสออกก็คงยากมากๆนะครับเลเวลสิบเจ็ดตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ขับค่อยเลเวลสิบแปดมีแพ็คอะไร แปดสิบสองคูณสองนะครับ ถ้าเก็บเวลมาถึงนะ ตรงนี้ก็เป็นลูกบอลเท่ๆเฉยๆนะครับ นี่ก็เป็นแกเรตเบลใน career mode วานเพอร์ซี่คานาวาโรใน career mode เวลสิบเก้านะครับ ไม่สำคัญเลยเลเวลยี่สิบมี Evolution เพิ่ม Play Style Relentless เงิน แล้วก็จ็อกกี้เงินได้ทั้งสองอันเลยนะครับ ถ้าเป็น bundle แบบนี้นะก็เดี๋ยวต้องไปดูว่ามันใส่ให้กับนักเตะ rate เท่าไหร่ ผมว่าก็คงไม่เกินประมาณ แปดสิบสี่ แล้วนะสำหรับช่วงนี้นะครับ แล้วก็แบบพรีเมียมเวลยี่สิบ ก็จะได้เป็นเพิ่ม role หนึ่งพัทของนักเตะการ์ดตำแหน่งกองหลังนะครับ ก็ดีอยู่นะสำหรับวันนี้นะครับเลเวลยี่สิบเอ็ด มี แปดสิบเอ็ดคูณสอง ขายได้ แล้วก็ draft token นะไว้เล่นโหมด draft ได้นะครับเลเวลยี่สิบสอง มี แปดสิบสาม หนึ่งในสาม พี พี แบบฟรีแบบพรีเมียม แปดสิบเอ็ดคูณสี่ ขายได้นะครับ พอโอเคยังมีแพ็คอยู่นะครับเวลยี่สิบสาม แปดสิบเอ็ดคูณห้าแรโกนะครับแบบฟรีแบบพรีเมียมได้ EVO เพิ่ม role ให้กับนักเตะตำแหน่งปีกซ้าย แอล ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู นะครับ ก็จะเพิ่มทุก role ในตำแหน่งนั้นเลยนะครับ ก็โอเคอยู่นะอันนี้นะครับเผื่อเอาไว้ chain Evolution ได้นะครับเลเวลยี่สิบสี่ มี พี พี แปดสิบ หนึ่งใน สาม การันตีนักเตะบราซิลเลเวลยี่สิบห้า น่าสนใจขึ้นแล้วหรือยัง คาร์ลอส อากาสโต แบ็กซ้ายของทีม อินเตอร์มิลานนะครับวิ่ง แปดสิบห้า ลงกองหลังได้เล่นปีกซ้ายได้ตัวนี้ต้องเล่นแบ็กซ้ายแหละผมว่าแบ็กซ้ายสวยๆเลยนะครับ มีจ็อกกี้ทองด้วย role ก็มีครบเลยนะครับ ตัวนี้ดีเลยนะสำหรับตัวแจกฟรีผมว่าแจ่มเลย แต่ว่าเมื่อไหร่จะถึงอะไรว่า ยี่สิบห้า ไกลอยู่เหมือนกัน แบบพรีเมียมแบบเติมเป็นอีกอร์พักซาวปีกซ้ายของทีมมาร์เซก็ต้องพูดตรงๆว่าคนเล่นทีมลีกเอิงก็ค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ถามว่าตัวนี้ดีไหม ผมมองว่าน่าสนใจเลยนะครับ skill สี่ weak สาม finesse shot ทองมี rapid technical ตัดปั่นได้ด้วย role ก็ครบทุกอันเหมือนกันนะครับแต่จะดีกว่าตัวที่เพื่อนๆมีในทีมไหมไม่แน่ใจเวลยี่สิบหกมี EVO เพิ่ม role ทุก role ให้กับนักเตะตำแหน่งแบ็กซ้ายแล้วก็แบ็กขวานะครับ อันนี้มันเหมือนจะเป็น multi choice เหรออย่าบอกนะว่าอันนี้มันน่าจะให้เลือกได้อันเดียวถ้ามันไม่ใช่ bundle นะสงสัยจะใช่นะครับ เลือกได้อันเดียวนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ อันนี้ก็ถ้าเพื่อนๆแบบไม่ได้เติมก็ได้ไปอันเดียวของฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ถ้าพรีเมียมก็เลือกฝั่งละอันไปเลยนะครับเลเวลยี่สิบเจ็ด มาแล้วนะครับ EXP Boost อีก สองพันห้าร้อย ให้กับเพื่อนๆที่เติมพรีเมียม Season Pass นะก็จะ boost ไปประมาณเลเวลยี่สิบเก้า สามสิบ ได้เลยนะครับเลเวลยี่สิบแปด มีแพ็คแปดสิบสองคูณสองหรอนะครับ แล้วก็เลเวลยี่สิบแปดพรีเมียมเป็น พี พี ได้ตัว loan ระหว่างเซเลเบโตกับรามิเลสการ์ด base hero นะครับ ดีเหรอทุกคนผมเฉยๆนะ ไม่ค่อยดีนะ แปดสิบสองคูณสี่แบบฟรีนะครับ เป็นแพ็คนะ แบบพรีเมียมได้เป็น แปดสิบสองคูณสี่เหมือนกัน แต่แค่ขายได้เฉยๆเลเวล สามสิบ เป็น bundle reward อันนี้น่าได้ทั้ง สอง ตัวนะครับ ก็จะเป็นโอเวอร์เล่กับมาชานะครับ อืม จะมีใครใช้ไหมเนี่ย ก็ถ้าเอาไปเล่นก็เอาไปเล่นคู่กันจะได้ลิงก์กันพอดีนะครับ ก็ยังไม่ค่อยโหดนะสำหรับมาธาส่วนโอวาเล่มี technical ทอง โอ้ ตัวนี้น่าสนใจอยู่นะ สี่ สี่ สาม เล่นปีกขวาปีกซ้ายได้ อืม โห แต่ต้องเลเวล สามสิบ เลยนะ แต่ก็ได้มันแจกฟรีนะครับ ส่วนตัวพรีเมียมอันนี้เพื่อนๆอาจจะสนใจกันอีกหรือเปล่า ฟาบินโยจากทีมอัลอิติฮัดนะครับ นี่มี Butcher ทองด้วย pace แปดสิบ defense แปดสิบเจ็ด physical แปดสิบหก trait defense สี่อัน Butcher ทองไปเลยนะครับ เล่นกองหลังได้ไหม ปกติจะเล่นได้ ตัวนี้เล่นไม่ได้ เล่นกลางรับนะครับ ไม่มี trait ส่งนะ แต่ก็น่าจะเป็นตัวที่ค่อนข้างดีเหมือนกันครับ เพื่อนๆคนไหนเล่นทีมซาอุก็ลองได้ แต่หูอีกนานเลยเวลสามสิบนะครับเลเวลสามสิบเอ็ด มี แปดสิบสามคูณสอง แล้วก็มี แปดสิบสองคูณสี่แบบขายได้สำหรับเพื่อนๆที่เติมพรีเมียมนะ แล้วก็เลเวลสามสิบสอง แบบฟรีนะครับ มี Evolution เปลี่ยนสีกลายเป็นลาย Ultimate Scream นะครับ แบบสวยๆเฉยๆ แล้วก็แบบพรีเมียมเป็นแพ็ค แปดสิบสาม แลโกนะครับ อืม ไม่ค่อยโหดเลยเนาะนะแพ็คโอ้โหเวลสามสิบสองเป็นแพ็คเล็กจังเลยนะครับ เวลสามสิบสามก็จะเป็น แปดสิบสี่ แลโกนะครับ ส่วนแบบพรีเมียมได้ Evo เพิ่ม low Sweeper Keeper สองพัทให้กับนักเตะตำแหน่งประตูนะครับ ส่วนเลเวลสามสิบสี่ ก็จะเป็น Evo เปลี่ยนสีการ์ดเป็นสีม่วง และแบบพรีเมียมเป็นแพ็ค แปดสิบสามคูณสอง ขายได้ ส่วนเลเวลสามสิบห้า เป็น Evo เพิ่ม Playstyle ทอง Intercept Plus นะครับ อืม เดี๋ยวไปดูว่าใส่ให้เรตติ้งเท่าไหร่ เลเวลสามสิบห้า Finesse Shot ทองอุ้ยอันนี้ดี Finesse Shot ทองไปใส่ให้พวกรัดฟอร์ดที่เรา Evo ไว้อยู่อย่างนี้ก็แจ่มเลยนะครับอืมแล้วไม่ดูว่ามันใส่เรตติ้งเท่าไหร่นะเลเวลสามสิบหก ก็จะเป็น พี พี แปดสิบสอง หนึ่งใน สาม การันตีบราซิลอย่างเดียว แล้วก็เลเวลสามสิบหก จะเปลี่ยนสีการ์ดเป็นลาย World Tour นะครับ ส่วนเลเวลสามสิบเจ็ด มี Evolution Season สอง ก็เหมือนซีซั่นแรกนะครับ เปลี่ยนตรงมีมุมติดเลข สอง เท่ๆเฉยๆนะครับ แล้วก็อันนี้ แปดสิบสี่ แลโกเวลสามสิบเจ็ด นะครับ เวลสามสิบแปด แปดสิบสี่ในสี่แลโกนะครับอืมแล้วก็เวลสามสิบแปด มี Evolution เปลี่ยนสีการ์ดเป็นลาย Cornerstone ซึ่งมันจะ boost ในเรื่องของค่า chem ด้วยนะ หนึ่ง จุดให้กับคลับนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็เลเวลสามสิบเก้า แบบฟรี แปดสิบสี่คูณสาม แบบพรีเมียม แปดสิบสี่คูณสอง ขายได้ และเลเวลสี่สิบ อันนี้เป็น multi choice นะครับ ก็คล้ายๆที่แล้วนะครับ ต้องเลือกอย่างหนึ่งว่าจะเอานักเตะหรือเอาแพ็คนะครับ อ่ะ เรามาดูกันส่วนแพ็คที่เป็นแพ็คแปดสิบห้าคูณสามนะ ส่วนนักเตะก็จะเป็นโลซาโน่นะครับเพื่อนๆเฮอร์วิงโลซาโน่ที่เมื่อก่อนเคยอยู่นาโปลี ตัวนี้เก่งมากนะครับในเกมนะวิ่ง เก้าสิบสี่ เลยสำหรับตัวนี้ เล่นปีกซ้ายปีกขวาได้ ว้าว stat โหสุดๆ Quick Rapid ในตัว Rapid ทอง Technical Finesse Shot โอ้ เล่นปีกซ้ายตัดปั่นก็ได้โอ้โหแจ่มเลยนะ ทางขวาก็เอาเรื่องเอาราวอยู่ตรงนี้ดูดีเลย ปัญหาอย่างเดียวก็คือมันลิงก์ยากนะครับ มันเป็นลีก เอ็ม แอล เอส แต่ว่าถึงเวลานั้นเพื่อนๆน่าจะมีไอคอนฮีโร่คอย boost chem กันไหมอะไรอย่างเงี้ยหรืออะไรยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันเพื่อนๆลองตัดสินใจกันดูนะ ถ้าไม่ได้ใช้ก็เลือกแพ็คก็ได้ครับ มันก็จะคล้ายๆกับซีซั่นหนึ่งนั่นแหละที่เราอาจจะไม่ได้ใช้ผมก็เลือกแพ็คเหมือนกันในกรณีนั้นนะแต่เลเวลสุดท้ายเนี่ยผมว่าอันเนี้ยมันเป็น pick ที่แบบถ้าใครเติมก็คงอยากได้อยู่แล้วนะครับสำหรับโรดริโกจากเรอัลมาดริดที่มาพร้อม finesse shot ทองพร้อม quick step technical invasive dead ball inventive และก็ game changer นะครับ โอ้โห สุดยอดเล่นกองหน้าก็ได้เล่นปีกขวาก็ได้ แต่ถ้าเล่นกองหน้าจะมี role แค่ false nine อย่างเดียวจริงๆตำแหน่งให้ดีที่สุดก็คงเป็นปีกขวานั่นแหละ แต่มี finesse shot ทองพอไปอยู่ทางขวา มันก็จะไม่ค่อยได้ตัดปั่นเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นนักเตะถนัดขวานะครับ แต่ถามว่าปั่นได้ไหมผมคิดว่าสี่ดาวปั่นขาซ้ายก็น่าจะปั่นได้แต่แบบอาจจะไม่ได้แบบปั่นจากนอกกรอบอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ยังเป็นตัวที่ถือว่าถ้าเพื่อนๆเติมยังไงก็ต้องเลือกนักเตะแน่นอนกับ แปดสิบสามคูณสิบ ขายได้คงจะไม่คุ้มเท่าโรดริโกตอนที่เป็นโตโมริซีซั่นหนึ่งผมก็เอาโตโมริมาเหมือนกันถึงแพ็คนี้มันจะน่าเลือกก็เถอะเอานักเตะมาเถอะเพราะว่าแล้วมาดริดยังไงเพื่อนๆก็ได้ใช้แน่นอน มันมีตัวลิงก์และตัวดีๆเยอะมากเดี๋ยวอีกหน่อยทีมเพื่อนๆคงจะมีวีนี่มีเอ็มบัปเป้อะไรอย่างเงี้ยเอาโรดริโก้ไปเล่นลิงก์รวมกันเถอะนะครับมันคุ้มค่ากว่าแพ็คตรงนี้แน่นอนนะครับแล้วมันก็ถือว่าเป็นเกณฑ์สำคัญเลยที่ตัดสินใจว่าเราจะเติมไหมผมแนะนำตรงนี้เลยนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยเป็นคนที่อยากได้โรดริโก้ก็เติมไป ถ้าไม่ได้อยากได้โรดริโก้ผมคิดว่ามันไม่ได้คุ้มมากเท่าไหร่นะ แต่ถามว่าเอ้ยถ้ามัน พัน FC point แลกกับแพ็ค พี พี ตรงนี้ที่ได้มาจะคุ้มไหมก็อันนี้ต้องแล้วแต่ดวงด้วยไง ถ้าเพื่อนๆเปิดแพ็คไอ้พวกพรีเมียมขายได้แล้วมันได้ตัวดีกลับมา มันก็คุ้ม แต่ถ้าเกิดได้ไม่ค่อยดีมันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับถามว่า XP Boost เยอะไหมก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับผมถ้าที่ผมเห็นน่าจะประมาณ ห้าพัน ได้ครับที่จะ boost เร็วกว่าคนอื่นนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยถึงเติมพรีเมียมหรือไม่เติมพรีเมียมเนี่ยเพื่อนๆก็จะเวลตัน สี่สิบ แน่นอน ถ้าเพื่อนๆทำ quest ครบนั่นเองนะครับสำหรับนักเตะ season pass ก็จะมีประมาณนี้นะครับพาไปดูให้ครบถ้วนทั้งหมดแล้ว โดยรวมผมว่าผมอยู่ในเกณฑ์โอเคนะไม่ได้รู้สึกแย่แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าแจกคุ้มอะไรขนาดนั้นด้วยความที่มันยังต้นภาคอยู่นะครับเดี๋ยวซีซั่นสามมาซีซั่นสี่มาเดี๋ยวมันก็คงจะแจกเยอะกว่านี้เป็นเรื่องปกติของเกมอยู่แล้วนะครับและตอนนี้ก็จะเริ่มมี quest มาให้ทำแล้วนะ Daily Objective นะครับทำประตูให้ครบ สอง ลูกโหมดไหนก็ได้เล่นให้จบ หนึ่ง เกมโหมดไหนก็ได้นี่ก็จะเริ่มเก็บ เอ็กซ์ พี กันได้แล้วนะครับส่วนพวกนี้ก็จะเป็นสำหรับเพื่อนๆให้เล่น FUT Champ นะก็จะได้ EVO เปลี่ยนสีการ์ดนะครับเท่ๆแล้วก็ตรงนี้จะมีมีท่าดีใจหล่อๆด้วยนะเนี่ยโอ้ยท่าท่าหนอนนะครับ กวนเลยแหละบอกเลย <laughs> นี่มีท่า smell ท่าเท่ๆที่แบบว่า swim อะไรอย่างเงี้ยที่ไม่เล่น FUT Champ ก็จะไม่ได้มานะครับ อันนี้ก็จะมีของซีซั่นสองเหมือนกัน แล้วก็ Weekly Objective ตอนนี้ก็จะมีซื้อนักเตะ สิบ ตัวขายนักเตะ สิบ ตัวเล่นให้จบ สิบ เกม Squad Battle Semi-Pro โหมด Rival โหมดรัฐชนะ ห้า เกม Squad Battle Semi-Pro ขึ้นไป Rival โหมดรัฐแล้วก็ทำประตูให้ครบ สิบ ลูกนักเตะทีมชาติบราซิล เกมเดียว สิบ ลูกเลยก็ได้ครับ นี่เพื่อนน่าจะเก็บไปได้ประมาณหนึ่งนะ group reward ก็มีด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะพามาดูในคลิปวันนี้ก็จะเป็นนักเตะการ์ดไอคอน Silver Superstar ซึ่งผมขอบอกกับเพื่อนๆตรงนี้นะครับว่านักเตะพวกนี้ถือเพื่อนๆทำมา มันก็ไม่สามารถที่จะเอาไปเล่นในทีมหลักของเพื่อนๆได้แน่นอนนะครับ นอกเหนือว่าจะเก็บไว้เท่ๆเฉยๆ stat นะมันจะโหดก็ต่อเมื่อเพื่อนๆไปเล่นในโหมด World Tour Silver Superstar ซึ่งมันจะเป็น Live Event อันนี้นะครับ เข้ามาใน Play ตรงนี้แล้วมาตรง Live Event ตรงนี้แล้วเพื่อนๆจะเจอนะครับ World Tour Silver Superstar League สอง ซึ่งมันจะมาในอีก สิบหก วันข้างหน้า ในนี้มันก็จะมีแจกแพ็คค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ต้องเล่นเป็นทีม Full Silver ทั้งตัวจริงสำรองเลยนะ แต่ตัว Silver มันก็ไม่ค่อยเก่งใช่ไหมแต่มันจะมีพวกไอคอน Silver พวกนี้ที่ stat เก่งกว่าการ์ด Silver ธรรมดาแน่นอนเผื่อใครอยากไปเล่นก็เอาตัวพวกนี้ไปเล่นได้นะครับ อย่างตัวผมเองอะผมบอกก่อนเลยว่า ผมคิดว่าผมคงไม่ทำนะ เพราะว่าซีซั่นที่แล้วผมก็ไม่ได้เล่นเหมือนกันสำหรับส่วนตัวผมคนเดียวนะ ผมไม่ได้เล่นเลยนะครับสำหรับโหมด Cup นั้น แล้วก็ขี้เกียจมานั่งเล่น Squad Battle เหมือนกัน แต่ถ้าใครเป็นสายที่ชอบเล่นครบๆอยู่แล้ว แล้วก็อยากจะเล่น The King Pele เลยเพราะว่าตัวจริงๆเนี่ยคงจะมีเข้าทีมกันยากนะตัวพวกนี้ก็ได้ feel ทุกอย่างคือเหมือนกันหมดแค่ว่า stat มันถูก nerf ลงมาจากตัวเดิมอย่างเปเล่ตัว base เนี่ยก็โหดกว่านี้เยอะครับตัวนี้ก็คือยังได้ feel อยู่ แต่มันจะ god มากๆ ถ้าเพื่อนๆเอาไปเล่นในอีเวนต์นั้น ซึ่งมันจะมาไม่กี่วันเองนะครับ เอาจริงก็ใช้ไม่ค่อยคุ้มหรอกแล้ว quest ส่วนใหญ่ก็จะใช้จำนวนเกมในค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆไปแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมแปล quest ไปให้ด้วยเลยจริงๆการ์ดมันดูดีเลยครับ ทุกอย่างดีหมดแค่ว่า stat มันเหมือนถูกลบทุกอย่างอย่างละ ยี่สิบ อะไรประมาณนั้นอ่ะจาก เก้าสิบสี่เหลือ เจ็ดสิบสี่ ลบไปหมดอย่างละ ยี่สิบ feel feel นั้นนะเพื่อนๆค่า physical ห้าสิบห้า อย่างเงี้ย stamina หกสิบ อย่างเงี้ย pace เจ็ดสิบสามเนี่ยก็คงจะอืมมึงคงจะเล่นไม่ได้แน่นอนในทีมหลักนะครับ แต่ถ้าอยู่ในโหมด World Tour Silver Superstar นั้น ที่เป็นโหมด Cup เนี่ย ถ้าใครมีพวกนี้เยอะๆจะได้เปรียบเวลาไปเล่นโหมดนั้น แล้วก็สนุกไปอะไรประมาณนี้นะครับอ่าก็จะมี The King Pele นะตัวนี้ Technical ทอง เจ็ดสิบสี่ นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะ ให้ดูคร่าวๆแล้วกันสำหรับนักเตะเพื่อนๆใครเข้ามาก็มากดดูทีละใบอย่างนี้ก็ได้นะครับ trait คือโหดหมดเลยนะครับ แค่ว่า stat มันยังน้อยนะ ซึ่งการ์ดจริงๆ ถ้าเป็นตัวที่เป็นตัว base หรือเป็นตัวโปรโมชั่นเดี๋ยวอีกหน่อยก็มีคาร์ลอสเบโตนี่ก็เหมือนกันมี low diving shot ทองเลยเนี่ยเล่นแบ็คขวานะเฮ้ย <laughs> ใช่เหรอ นี่แกมุลเลอร์ไอ้ลูกระเบิดในกองนั้นผมชอบเล่นมากๆนะครับในเกม นี่ก็วิ่ง เจ็ดสิบเจ็ด เองนะครับ ไกเซอร์ฟานี่ก็วิ่ง เจ็ดสิบ เองช้ามากนะครับ ถ้าไปเล่นในห้องปกติ แต่ trait เธออะไรก็คือดีเลยนะฮะเดี๋ยวมาดู quest กันเลยครับเผื่อใครอยากทำนะ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะสามารถที่จะจัดทีมทำพร้อมๆกัน อย่าง quest ของ The King Pele ถ้าเพื่อนๆอยากได้เนี่ยเขาบอกว่าให้ทำประตูให้ได้เกมละ หนึ่ง ลูก หกสิบห้า เกม ใน Squad Battle ดับความยาก Semi-Pro ขึ้นไป หรือจะเล่นโหมด Rush Rival FUT Champ Live Event ก็ได้เอานักเตะทีมชาติบราซิลกองกลางตัวรุกคนนั้นเนี่ยที่หน้าการ์ดเป็น ซี เอ เอ็ม แบบไม่ใช่ตำแหน่งรองนะ ต้องเป็น ซี เอ เอ็ม ตรงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำประตู หนึ่ง ลูก หกสิบห้า เกมนะครับ อันนี้เพื่อนๆเลือกทำอันใดอันหนึ่งก็ได้นะ มันมี สองบรรทัดอย่างเงี้ย เลือกทำอันใดอันหนึ่งก็ได้นะครับ ผ่านอันใดอันหนึ่งก็คือได้เลยนะครับ แล้วก็อันที่สองเนี่ยเขาบอกให้ชนะ สี่สิบ เกม โดยเกมที่ชนะเนี่ยต้องชนะในช่องว่างอย่างน้อย สอง ลูกใน Squad Battle Semi-Pro ขึ้นไป Rival FUT Champ Live Event ก็ได้ โดยมีนักเตะทีมชาติบราซิล ลงเป็นผู้เล่นตัวจริงอย่างน้อย หก ตัวนะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าต้องใส่หลายตัวแหละ ถ้าอย่างอันนี้ก็เหมือนกัน ใช่ครับ อย่างของแจซินโยเดอะเฮอริเคนเนี่ย อันแรกบอกว่าให้แอสซิสเกมละหนึ่งลูก หกสิบ เกม แล้วก็ใช้นักเตะตำแหน่งปีกขวา อาร์ ดับเบิลยู หน้าการ์ดทำแอสซิสนะครับ แต่อันเนี้ยเขาไม่ได้บอกนะ ว่าต้องเป็นตัวบราซิลทำ ส่วนอันที่ สอง บอกว่าชนะ สามสิบ เกม Squad Battle Semi-Pro ขึ้นนั่นแหละ แล้วก็มีนักเตะจากทีมชาติบราซิล ลงเป็นผู้เล่นตัวจริงอย่างน้อย ห้า ตัวนะครับอืมก็คือทำพร้อมกันได้แล้วแน่ๆนะเจซินโยกับเดอะคิงเปเล่พร้อมกันได้แน่นอนแล้วอันนี้ผมขอเช็คคาร์ลอสเบโตอีกหนึ่งตัวอ่าคาร์ลอสเบโตนี่ก็ได้เลยคาร์ลอสเบโตบอกว่าขอนักเตะทีมชาติบราซิล defender ลงตัวจริงน้อยหนึ่งตัวก็พอเอาอย่างนี้ก็ทำพร้อมกันได้หมดเลยสิประมาณสามสิบเกมหวดมาสามตัวทำง่ายกว่าซีซั่นแรกนะซีซั่นแรกผมจำได้มันมีหนึ่งร้อยเกมอูเซบิโอทีมชาติโปรตุเกสอันนี้ถือว่าลดจำนวนมาได้เยอะเลยนะอาจอาจจะน่าสนใจขึ้นแล้วหรือเปล่า หรือจะเลือกอันบนทำประตูให้ได้เกมมาหนึ่งลูกสามสิบห้าเกมมีนักเตะการ์ด silver ลงเป็นผู้เล่นตัวจริงอย่างน้อยสองตัวนะครับ ซึ่งไอ้ silver เนี่ยเราจะใช้ก็ต่อเมื่อเราไปเล่นกับบอลอยู่แล้วเนาะนอกจากเพื่อนๆจะเอาพวกการินชาซีซั่นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมาใส่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น <laughs> ใช่ถูกต้องก็จริงๆเล่น Squad Battle เถอะเพราะว่าเนี่ยมันเอาแค่ semi-pro มันง่ายขึ้นครับ ผมจำได้ว่าซีซั่นหนึ่งมันเอา professional ด้วยนะครับเท่ากับว่าเราใส่บราซิลไป หก ตัวในตัวจริงเราทำทีเดียวได้ สาม ตัวเลย ใช้จำนวนการเล่นทั้งหมด สี่สิบ เกมนะครับ จริงๆ สามสิบ เกมก็จะได้ สอง ใบนี้ละ แล้วก็ถ้าจะให้ได้เดอะคิงเปเล่ด้วยก็อีก สิบ เกมนะครับ ทุกคนคือชนะหมดแต่ว่าเพื่อนๆต้องชนะให้ได้เกมมา สอง ลูกนะ ถ้าชนะเกมมา หนึ่ง ลูกเพื่อนๆจะไม่ผ่าน quest ของเปเล่คือผมว่าทำบรรทัดล่างก็ทำพร้อมกัน สาม ตัวรวดไปเลย ก็จะได้ทั้ง สาม ใบนะครับอาทีนี้มันจะมีของทีมชาติเยอรมันด้วยนะครับ ก็คือแกมุลเลอร์แล้วก็ฟรานเบคเคนบาวเวอร์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ เริ่มที่แกมุลเลอร์ทำประตูเกมมาหนึ่งลูก ห้าสิบ เกม ใช้นักเตะทีมชาติเยอรมันทำประตู ส่วนอันล่างต้องมีนักเตะจากทีมบาเยิร์นมิวนิกชาย ลงเป็นผู้เล่นตัวจริงอย่างน้อย สาม ตัวนะครับอุ้ยอย่างนี้น่าทำพร้อมกันได้นะ เราใส่บราซิลไป หก เราใส่บาเยิร์นไป สาม อันนี้ ยี่สิบห้า เกมเองนะครับ แล้วก็เบคเคนบาวเวอร์บอกว่าเล่นให้จบ ยี่สิบห้า เกม Squad Battle มีนักเตะจากทีมชาติเยอรมันตำแหน่งกองหลัง ลงเป็นผู้เล่นตัวจริงอย่างน้อย หนึ่ง ตัวนะครับ อืม ได้นะ หรือจะแอสซิสให้ได้เกมมาหนึ่งลูก สิบห้า เกมก็ได้นะครับ โดยใช้นักเตะตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม ทีมชาติเยอรมันทำแอสซิสนะครับ อุ้ยนี่แค่ สิบห้า เกมเองนี่เจงเพื่อนๆใส่บาเยิร์นไป สาม บราซิลไป หก ติดเยอรมันกองหลังบราซิลกองหลัง หนึ่ง ที่เหลือก็เป็นบาเยิร์นสามตัวบราซิล หก ตัว จบเลยเพื่อนๆทำทีเดียวได้ในทั้งหมด สี่สิบ เกมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะครบหมดเลยนะครับ แกมุลเลอร์เนี่ยยี่สิบห้า เกมเองที่ชนะนะครับ แล้วก็ของเบคเคนบาวเวอร์เนี่ยถ้าเลือกอันบรรทัดบนก็ ยี่สิบห้า เกมเหมือนกัน ก็เยอะอยู่ สี่สิบ เกมนะครับ ก็ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับ วันนี้ก็น่าจะครบถ้วนทั้งหมดแล้วนะครับ ส่วนพวกตรงนี้อาจจะยังไม่ได้มีอะไรนะครับ ในนี้ยังมันเป็น quest ล่วงหน้าของ World Tour Cup นะครับ ยังไม่ถึงพรุ่งนี้ก็จะเป็นอันเก่าๆเกือบทั้งหมดละนะครับคลิปนี้ก็ยาวๆนิดนึงนะ เพราะว่ามัวแต่งงกับ พวก <laughs> แก๊ง Silver Superstar นี่แหละเอาสรุปว่าทำง่ายกว่าเดิมอย่างนี้ก็ดีเลยสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะไปเล่นในโหมดนั้นก็จะได้นักเตะตัวนี้ตั้งห้าใบเลยนะไปใส่ใน สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงก็ถ้าใครทำซีซั่นที่แล้วไว้บ้างถ้า สองสาม ตัวนี้ก็จะ full สิบเอ็ด ตัวนะเป็น Silver แบบ full ๆกันแบบนั้นเลยนะจะเล่นสนุกกันกว่าเดิมนะครับสคริปต์นี้ก็เท่านี้เลยนะลองไปตัดสินใจกันดูนะว่าจะซื้อ season pass หรือเปล่าแล้วก็เดี๋ยวรอเจอกันอีกทีในคลิปที่จะลงพรุ่งนี้ตอนเช้านะสำหรับเทศกาลใหม่สนุกสนานกันแน่นอนนะ Ultimate Supreme Team สอง นะครับเพื่อนๆเป็นประโยชน์กันอย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามไว้นะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับสุดท้ายนะครับเพื่อนๆผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากซื้อ coin ในเกม FC 26 โหมด Ultimate Team หรือเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากช่องบิ๊กจิ๋วฟีฟ่าเดี๋ยวเขาจะแถม coin เพิ่มอีกด้วยถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้าไปซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ไอ ดี ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ